เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic ตัวท็อปเลย เครื่องดีสีสวยครับตามนี้นะครับ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานครับเป็น Honda ปี เก้าเจ็ด ครับ Civic ตาโตถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันครับจะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดถูกใจไว้ด้วยครับตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนครับ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาครับเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก เครื่อง วีเทค ครับ ภายในยังสะอาดครับเบาะผ้าสภาพดีเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า โดยรวมแล้วก็โอเคครับรถสภาพสวยสมบูรณ์ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ก็ติดต่อโดยตรงได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในยังสวยสมบูรณ์ตามนี้เลยครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานแผงประตูสวยๆไม่แตกหักครับ ห้องโดยสารสะอาด สีสันเงางามสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ